สวัสดีครับ นี่คือ insight News ตลาดแตกเมื่อแม่ค้าคนสวย พิงกี้สาวิกา แวะหาอาร์ตพศุตม์ ระหว่างออกบูธขายหมูกรอบที่บางแสน เรียกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักมากเมื่อล่าสุดสองนักแสดงชื่อดัง ที่ผันตัวเองเป็นพ่อค้าแม่ค้าสุดปัง อย่างอาร์ตพศุตม์บานแย้ม และพิงกี้สาวิกาชัยเดช ได้มีโอกาสมาพบกันและร่วมเฟรมกันสุดชื่นมื่น โดยล่าสุดอาร์ตพศุตม์ได้ออกมาโพสต์คลิปที่ตนเองได้พาลูกทีมคุณชายหมูกรอบ ไปออกบูธที่บางแสนจังหวัดชลบุรี และปรากฏว่าขายดิบขายดีทำลายสถิติถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมใน สาม วัน และยังมีช็อต feel ดีต่อใจที่นักแสดงสาวพิงกี้ เจ้าของแบรนด์ปลาหมึกทอดพิงกี้ แวะมาหาที่บูธจึงเกิดโมเมนต์น่ารักน่ารักขึ้น ท่ามกลางแฟนคลับแห่ฟิน เข้ามาถ่ายรูปกันอย่างล้นหลาม ด้วยแคปชั่นว่า แม่ค้าคนเก่งแวะมาหาคุณชายหมูกรอบ เป็นยังไงกันนะ ตลาดแตกเลยสิครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะมาอุดหนุน มาถ่ายรูปกันนะครับ แฮชแท็กตลาดบางปลา แฮชแท็กตลาดปลาบางแสน แฮชแท็กคุณชายหมูกรอบ แฮชแท็กปลาหมึกทอดพิงกี้ แฮชแท็กของอร่อยมหาชัย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ